ของสัปดาห์ ระหว่างกระบี่ เอฟ ซี นะครับเปิดบ้านพบกับอุดรธานี เอฟ ซี เกมที่สนามกีฬากลางจังหวัดกระบี่นะครับ กระบี่ เอฟ ซี ในชุดสีเหลือง การลุ้นครั้งแรกนะครับของอุดรธานี เอฟ ซี แล้วก็เป็นประตูเลยนะครับจากแกอูล่า
นี่ครับอานอซูเปิดลอดขามาแล้วก็เป็นแก๊กฮูล่าครับ ยืนรอเลยครับนาทีที่สิบห้านะครับที่ให้อุดรธานี เอฟ ซี ขึ้นนำก่อนครับ กองหลังของกระบี่ เอฟ ซี เนี่ยตัวเนี่ยถลำไปด้านหลังหมดเลยครับมีแกร็กฮูล่านะถอยกลับมาครับ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่พอดิบพอดีครับ
ครับ ยิงประตูสองนัดติดเลยนะครับแกอูล่า
นี่ครับขึ้นนำก่อนแล้วครับ
การคุ้มประตูครั้งแรกของเจ้าตัวด้วยนะครับ
ถือเป็นประตูที่สองติดต่อกันนะครับทำประตูได้สองนัดติดต่อกันแล้วครับ
หลังจากนั้นนะครับ เพียงแค่นาทีเดียวครับชิวเซ่บ้าครับถวายพานให้กับเปโดรออกุสโต tap in ลูกนี้เข้าไป
เฮได้แค่นาทีเดียวครับแต่ว่าโอ้โหจ่ายลูกนี้ยอดเยี่ยมมากๆครับผ่านทั้งกองหลังแล้วก็ผ่านมือของกรกฎพิพัฒน์นัดดามาด้วยครับ แล้วก็เป็น เปโดออกุสโตครับที่ แปเข้าไปง่ายๆครับ ประตูแรกของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ
ครับ ผมชมคนนี้เลยครับ ชิวเซียมบ้าที่ลุยเข้ามา หลังจากนั้นครับบาดาลีได้เปิดลูกนี้ให้กับชิคุเซียมบ้าเจ้าเก่าครับ ได้มงแต่ว่า ทิศทางไม่ตรงกรอบ
พยายามโฉบยัดไปเสาแรกนะครับ อันนี้เป็นจังหวะของวิกเตอร์โอลิเวล่าครับที่หันหลังให้ประตูก็คุมทิศทางยากครับ หมดครึ่งแรกเสมอกันอยู่ หนึ่งหนึ่ง ครับ
แล้วครึ่งหลังเนี่ยนะครับ โจซังบมเรียกฟาวล์ได้นะครับแล้วอภิสิทธิ์คำวังเปิดฟรีคิกลูกนี้ไม่โดนใครเลยครับ ไปเคลียร์กันไม่ดีกองหลังของกระบี่ครับ ทำให้วุฒิชัยปานบุตรเสียจังหวะแล้วก็โดนประตูขึ้นนำอีกครั้ง
บอลวิถีก็ตรงกรอบพอดีด้วยครับ ไม่มีใครสกัดได้เลยครับ ผู้เล่นของอุดรธานีตรงนั้นก็ไม่มีใครถึงบอลด้วยครับ
ใกล้เคียงที่จะสกัดได้มากสุดคืออรรถพลนะครับแต่ว่าหวดผิด
กลายเป็นว่าโดนนำอีกครั้งหนึ่งครับเจ้าบ้าน
ขึ้นนำครั้งที่สองของเกมนะครับทีมยักษ์แสบ นี่ครับโค้ชประจักษ์เวียงสงรวมถึงอักบานาบาสก็ทำกันบ้านหนักด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
สุดท้ายจังหวะเนี้ยครับ เสียแฮนด์บอลนะครับแล้วบาด้าอาลีครับยิงลูกนี้ คมสุดๆเลยครับ
เป็นจุดโทษที่ชัดเจนนะครับพงศินธานานี่เจตนาทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษ
จุดโทษลูกเนี้ยไร้ข้อกังขานะครับ แล้วก็ยิงได้ดีครับบาดาอาลี
เลือกมุมบนนะครับ กรกฎเนี่ย ทิศทางเนี่ยเดาถูกแล้วแต่ว่า ยิงเสยเข้าไป
สองสองนะครับ
และนี่แหละครับประตูชัยของกระบี่ เอฟซี แต่ว่าเดี๋ยวต้องติดตามกันนะครับว่าจะเป็นประตูปัญหาหรือเปล่าเพราะว่าตำแหน่งของ บาด้าอาลีเนี่ย ก้ำกึ่งจะล้ำหน้าเนี่ยแหละครับ น่าจะเป็นลูกล้ำหน้าด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าณัฐกฤตน่ะดันตัวขึ้นมาก่อนนะครับแต่ก็เป็นสามคะแนนของทีมอินซีอันดามันในนัดนี้ไปนะครับแล้วเป็นชัยชนะนัดแรกด้วยนะครับของกระบี่ เอฟซี
ก็ยิงนาทีแปดสิบหกครับแทบจะหมดเวลาแก้ตัวเลยครับอุดรธานี
นำครั้งแรกของเกมนะครับแล้วก็เป็นประตูชัยเลย แล้วเป็น บาดาลีนะครับที่เหมาสองในเกมนี้
ดาวซันโวของทีมครับสี่ประตูในตอนนี้ครับบาดาลี
ก็จบเกมนะครับกระบี่ เอฟซี เปิดบ้านเอาชนะอุดรธานี เอฟซี ไปได้สามประตูต่อสอง